ทักทายสบายดีพี่น้องเด้อพี่น้องไอ้เนาะล่าสุดข่าวที่อ่ากำลังฮือฮากันที่อยู่ในโลกโซเชียลอยู่ตอนนี้พี่น้องไอ้เนาะน่าอยู่ในประเทศไทยพี่น้อง ล่าสุดพี่น้องศาลอาญาอนุมัติหมายจับอ่าผู้ก่อเหตุเนาะชื่อนางสาวบัวศรีหาวงศ์แม่บ้านวัยยี่สิบห้าปีก่อเหตุปาดคออดีตครูอ่าวัยเจ็ดสิบเก้าปีเนาะย่านบึงกลุ่มตรวจพบพฤติกรรมหมกมุ่นอยู่กับคุณไสยอย่างไสยศาสตร์เนาะโอ้โหพี่น้องเอ้ยเจ้าเพ่นนีข้ามแดนลังพบพิกัดชายแดนไทยลาวพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอันตรายพี่น้องเอ้ยหมายจับเลยเด้อพี่น้องเนาะอันนี้หมายจับแล้วพี่น้องหมายจับแล้วพี่น้องเอ้ยล่าสุดนี่เนาะแม่บ้านคนนี้พี่น้องแม่บ้านฆ่าปาดคอนี่อดีตเอาปาดฆ่าปาดคออดีตครูพี่น้องเอ้ยเนาะแค้นถูกไล่ออกศกทองหนีข้ามฝั่งลาวเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาอ่าโมเมนพี่น้องเมื่อวานนี้เนาะเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ยยี่สิบเอ็ดมกราคมปีสองพันอ่าปีหกเก้าอะไรเนาะตำรวจเข้าไปตรวจสอบอ่าบ้านย่านยังนวมินทร์เจ็ดสิบเนาะนวมินทร์เจ็ดสิบพบศพป้าหมูอดีตอ่าครูวัยเจ็ดสิบเก้าปีถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมใบหน้าถูกทุบจนเละโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้อ่าหลายอย่างพี่น้องและที่คอมีรอยปาดลึกตามเนื้อตัวมีรอยแผลโอ้พี่น้องอันตรายเด้อพี่น้องเด้อเอามีแต่ว่าขอให้ความยุติธรรมแล้วก็อ่าให้จับได้เนาะพี่น้องเนาะมาลงโทษอ่าเชื่อว่ากฎแห่งกรรมนี่มันมีจริงพี่น้องเอ้ยเนาะและเขาก็คิดในทางที่ว่าอาจสิมีเวรมีกรรมต่อกันเนาะถึงได้มาฆ่าถึงได้มาทำลายกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าก็บ่มีหยังอีหยังมากมายดอกซุมื้อนี้มันก็ประมาณนี้แหละกราบทักทายสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่านบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะมาเจอมาพ้อตู้คำมื้อนี้พี่น้องก็อยู่ที่เหตุการณ์เหตุงานเหตุเวียกเนาะพี่น้องเนาะอ่าล่าสุดพี่น้องเนาะมื้อนี้พี่น้องตามที่ว่าเขาได้ติดตามข่าวเนาะฆาตกรรมอ่ายายหมูเนาะลูกจ้างกับนายจ้างพี่น้องเลยเนาะอ่าซึ่งลูกจ้างก็ได้ก่อเหตุ อ่า ฆ่านายจ้างพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็หลบหนีกลับภูมิลำเนาหรือว่ากลับลาวนั่นเองพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า แต่ล่าสุดนี่พี่น้อง โอ้ ตำรวจไทยเนาะ หรือว่าระบบนี่แน่นอนอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า พอฮู้ข่าวปุ๊บตำรวจเพิ่นก็ อ่า ส่งสื่อสารรายงานกันฮู้จุดฮู้หม่องทุกสิ่งทุกอย่างเลยพี่น้องเอ้ย อ่า ที่สาวผู้ก่อเหตุคนเนี้ยได้ได้เดินทางหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า และนักข่าวช่องแปดก็ข้ามไปลาวเลยพี่น้องเพื่อไปตามหาเนาะ อ่า คือหลายสิ่งหลายอย่างในพี่น้องเนาะที่เฮาเบิ่งข่าวเมื่อกี้ก็ อ่า คือชาวจูมเนาะหรือว่าน้องบัวนี่หรือว่าสาวจูม จูมโจมเนาะพี่น้องบางข่าวก็ว่าบัวเนาะพี่น้องเนาะผู้ที่ก่อเหตุนี่นะ อ่า ก็มีวิสัยทัศน์แบบว่าโรคประสาทนำแน่เนาะแล้วก็เป็นคนเล่นของนำแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เนาะพี่น้องเนาะของแบบนี้ อ่า เพียงแต่ว่า อ่า เฮาเนี่ยบ่ลบหลู่แล้วก็บ่ประมาทเนาะ มันยุคนี้สมัยนี้ถามว่ามันมีบ่พี่น้อง มันก็อาจสิมีหลงเหลืออยู่เนาะแต่ว่าอายุแค่ยี่สิบห้าปีนี่ การที่สิไปมีของศึกษาร่ำเรียนวิชาพวกนี้นี่มันก็มันมันสิเก่งปานนั้นบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ว่าเอ้าก็ติดตามเบิ่งเนาะผู้ใดที่เชื่อทางนี้ก็เชื่อผู้ใดที่บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่เนาะมันมีอยู่แล้วแหละเรื่องมีนั่นแต่ว่ามันก็บ่แม่นว่ามันสิได้กันมาง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะของพวกนี้อ่ามีของมีหยังนี่เนาะบางเทื่อก็ว่า ตามที่ชาวบ้านหรือว่าเพื่อนบ้านที่เพิ่นได้อยู่ใกล้บ้านยายหมู่เนาะก็รู้จักกับสาวลาวผู้นี้ที่ก่อเหตุนี่ก็ว่า มีอาการแบบว่าเว้ากับองค์เทพเจ้าที่ว่าซั่นเนาะพี่น้องขอไปขอเลขเจ้าที่ก็บ่ให้ว่าซั่น <laughs> อ่าเนาะมันคล้ายๆแบบโรคเอ่อประสาทนี่คล้ายๆแบบโรคน้องมะนาวเลยอ่าแต่ว่าน้องมะนาวบัดบ่ได้ไปทางก่อเหตุแบบนี้แต่สิไปทางแบบแล่นเนาะน้องมะนาวนี่ก็สิแล่นบางเทื่อนี่โดดลงมาแต่เทิงเฮือนเนาะบ้านเฮามันสิมีสองชั้นมันสิมีชั้นดังเทิงนี่เป็นคือก็หลายคนเห็นเนาะน้องมะนาวนี่โดดลงเลย แต่บ่เป็นหยังอ่าอันนี้ก็บ่เชื่อก็เป็นตาเชื่อเพราะว่าทุกคำก็เห็นกับตาเนาะเฮือนน้องมะนาวสูงส่ำใดพี่น้องสองเมตรสามเมตรเนาะอ่าบางเทื่อเฮ็ดนอนคุยกับแม่ก็เฮ็ดกิ้งตกลงเลย โดดหลายคนก็เห็นพี่น้องเนาะก็ยังบ่เป็นหยังเห็นบ่อ่าโรคประสาทหรือว่ามีของ <coughs> ฮักสมมักษา พาไปบ่หรือว่ามีแนวเฮ็ดเนาะอันนี้เฮาก็บ่ว่ากัน <laughs> เอาเนาะประเด็นเฮามื้อนี้ก็คือ ชื่นชมพี่น้องชื่นชมตำรวจหรือว่าระบบเนาะนี่แหละเขาว่าระบบอย่าเล่นกับระบบ อ่าแต่ถามว่าจับได้บ่คือบ่ได้เนี่ย ปัญหามันเนี่ยคือมัน มันมันเสียดเสียวคือเสียดเสียดเสียว อ่าน้อยเดียวนึงพี่น้องเนาะเสียดสีกันน้อยเดียวนึงเวลากับที่ เพิ่นได้ลบหนีกับขาเนาะเพราะว่ายี่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดนี่เนาะพี่น้อง อ่าคือน้องเพิ่นนี่ขามื้อนี้ ก่อเหตุมื้อนี้เนาะ อ่าก็คือออกมื้อนี้เลยตอนกลางคืนนี่ และรุ่งเช้าเนาะรุ่งเช้าประมาณตอนเช้านี่ จึงได้ฮู้ว่า ป้าหมูเนาะหรือว่ายายหมูเนี่ยได้เสียชีวิตแล้ว อ่าจึงประสานกัน ประสานกันกับเวลาเนี่ยเสียดเสียวกันน้อยเดียวนึงเนาะกับเวลาที่ ผู้ก่อเหตุผู้ร้ายเนี่ยได้ข้ามไปชายแดน อ่าช่องเม็กเนาะพี่น้องเนาะอ่าซึ่งเราได้เห็นตามที่ข้อมูล ที่เพิ่นได้ออกมาตามข่าวนี่ก็โอ้ถือว่าเก่งเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละระบบพี่น้องสัญญงสัญญาณนี่ฮู้เบิดสัญญาณเนี่ยไปยุดไปขาดอยู่ที่ช่องเม็กพี่น้องเนาะไปขาดหายช่องเม็ก เอาเดี๋ยวทุกคำจะพาไปเบิ่งไปชมคลิปไปเบิ่งข่าวนำกันเลยพี่น้องเนาะก่อนไปก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe ให้ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเนาะ
ของหมอชิดเลยครับเพราะเมื่อกี้พี่วินเบอร์เก้าบอกกับเราว่ามันไปส่งหมอชิดแล้วมันบอกมันจะไปช่องเม็กปรากฏว่าเราเองเนี่ยพนักงานขายตั๋วเปิดหลักฐานให้เราดูว่ามีคนจองตั๋วหมอชิดไปช่องเม็กจริง
อ่าจังไดก็จะพาลืมใจเนาะ ไปเบิ่งไปชม ข่าวนำกันเลยพี่น้องมื้อนี้ อ่ะโอเคพี่น้องเนาะไป เบิ่งข่าวเบิ่งข่าวนำกันเลย
ๆ เห็นบอกว่าที่นั่งก็คือหนึ่งดี
นี่แหละพี่น้องเนาะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ หนึ่ง ดี นี่ฮะ อันนี้คือหลักฐานนะฮะ และขณะเดียวกันเราไปพบภาพวงจรปิด เห็นบอกว่า เอาวงจรปิดขอไปวงจรปิดตัวนี้ก่อนนะ ตัวที่กล้องวงจรปิดหมอชิดนางจูมถึงหมอชิดพร้อมกับกระเป๋าสัมภาระก่อนที่จะขึ้นรถทัวร์อ่ามาแล้วนะฮะ มันเก็บของออกมาหมดเลยเดินลากหนักอึ้งเลย ขอตั๋วเมื่อกี้ด้วยจ้ะสำคัญคือตั๋วเมื่อกี้ วันนี้ช่องแปดจะข้ามไปลาวนะฮะและเดี๋ยวให้ดูไปเรื่อยๆหลักฐานวันนี้น่าจะเยอะพอสมควรเอาอธิบายต่อสิเมย์
อันนี้ค่ะก็คือเมื่อเขามีการเดินทางไปที่หมอชิดนะคะ ช่วงเวลาค่ำของวันที่ ยี่สิบ มกราคมหลังจากที่ก่อเหตุกับคุณป้าหมูเสร็จนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกตำรวจคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นช่วงประมาณบ่ายสี่ถึงทุ่มหนึ่งค่ะ เพราะว่าตอนที่นางจูมเดินมาเดินทางมาถึงที่หมอชิดเนี่ยประมาณสองทุ่ม
อ่าก็คือฆ่าตั้งแต่ตอนเย็นน่ะช่วงวันที่ยี่สิบใช่ไหมและตอนค่ำมันหนีเลยคุณผู้ชมฮะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าหลังจากนั้นอ่ามีอีกนะฮะคราวนี้ลองดูภาพไล่เลียงมาเลยที่นาริศไปหามา อ่ะเมไล่ซิยังไงบ้างสอง
สวัสดีครับอาจารย์
ก็กล้องที่ใช่ค่ะ
ทุ่มป่ะ
กล้องที่สถานีขนส่งหมอชิดนะคะ
นี่
จะเห็นนางจูมเนี่ยค่ะ เดิน เดินทางเข้ามาถึงที่บริเวณสถานีหมอชิดนะคะ ก็จะเห็นแบกข้าวแบกของพรุงพรังออกมาเนี่ย
อาคารนะมั้งใช่ไหมที่จะเลี้ยวเข้ามาซื้อตรงซื้อตั๋ว
ใช่ ใช่ค่ะ ก็เดินเข้าไปในตัวอาคารค่ะ จากนั้นก็นี่ค่ะ ถือกระเป๋าถือถุงเข้ามาพรุงพลังเข้ามาในตัวอาคารเนี่ยนะคะ
โอ้ชัดเจนมากเลย
คือที่จับมันไม่ทันอย่าเพิ่งไปโทษตำรวจนะเพราะไปเจอศพคือเมื่อวานแต่มันฆ่ายี่สิบถูกป่ะเม
ใช่เช้าวัน ใช่ค่ะ
มันฆ่ายี่สิบแล้วมันหนีเลยคือจะบอกว่ามันบ้าเนี่ยคงไม่ใช่อ่ะเพราะอะไรป่ะเมื่อกี้ข้างบ้านบอกใช่ไหมเหมือนมีอาการจิตเวชแต่เอาจริงเนี่ยมันมีอาการเพี้ยนๆบางอย่างคือสงสัยว่านางจูมเล่นของเลยนะที่ศพป้าโดนฟันเนี่ยเขากำลังสงสัยว่ามันเล่นของเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังแล้วกันแต่กำลังบอกนี่คือนาทีตอนหนีละ
อืม ค่ะ ใช่ จะเห็นได้ว่าเขามีการถามคนก็ลักษณะเหมือนคงไม่รู้ว่ามีการซื้อตั๋วยังไงอะไรยังไง
แต่ว่าจิตใจ โอเคแล้ว
ก็ถามพี่ที่นั่งอยู่ที่เคาน์เตอร์เมื่อเมื่อสักครู่ เขาก็เลยชี้ไป เสร็จก็เลยเดินย้อนกลับออกไปอีกเนี่ยค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยพี่สาวเขาเนี่ยก็เคยมาเคยคุยกับป้าถูกป่ะ
อืม
พี่สาวเขาเคยมาแต่ประเด็นก็คือนางจูมเองเนี่ยแสดงว่าน่าจะห่างจากเรามานานแล้วหรือไม่
ก็เขาบอกว่าไม่เคยกลับบ้านเลยค่ะ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่รู้ว่ามันจะไปช่องเม็กจะซื้อตั๋วตรงไหนอะไรยังไงเพราะช่องเม็กคืออุบลใช่ไหม
ที่บอกว่าไม่เคยกลับบ้าน ใช่ค่ะ
และเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยมันจะข้ามข้ามหนีไปเนี่ยนะฮะอันนี้คือนาทีที่มันป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ในหมอชิดมีอีกไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ มีอีกเยอะเลยค่ะ ก็บอกว่าเนี่ยมีท่าทีงงๆว่าจะไปทางไหนดีนะคะ
อ่ะ
สักพักเขาก็จะไปเจอผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีดำเป็นคนพาเดินออกมา น่าจะเป็นนายหน้าขายตั๋วอะไรสักอย่างอยู่แถวหมอชิดเนี่ยค่ะ
อืม
ที่พาผู้โดยสารที่ไม่รู้พื้นที่เนี่ย พาไปเดินซื้อตั๋วอันนี้เขายังเดินหาอยู่ค่ะ
เออเฮ้ย
เออ
เพราะเมื่อกี้ข้างบ้านบอกว่าสงสัยว่าคดีนี้มีคนร่วมหรือเปล่าแต่ตอนที่เราไปเช็คประตูสองตอนมันหนีเนี่ยคือเห็นมันคนเดียวถูกป่ะ
อืม ใช่ ใช่
อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับพี่ชุดดำเมื่อก่อนถ้าเข้าใจว่าเดี๋ยวตำรวจก็ไปหาแหละไม่ต้องห่วงหรอกตำรวจไทยไวจะตาย
อืม ค่ะ
คดีแบบนี้เนี่ยนะฮะคึกโครมมาก
ก็สองทุ่มสิบห้าค่ะ ข้ามไปเลยก็ได้ค่ะ ก็จะเห็นว่าเขามีการเนี่ยมีพี่ชุดดำเนี่ยช่วยถือของพาเดินไป
อืม เออแต่พี่ แป๊บนึงนะเอาบาร์ลงหน่อยครับทีมงานขอเอาบาร์ลงให้หมดเลย รับเฉพาะเฉพาะเอาออกไปหน่อยเพภาพนี้กลับไปใหม่อีกรอบดิ ขอภาพนี้กลับไปใหม่ ถือของให้ด้วยนะ
ถือกระเป๋าให้
แต่ใช่คนรู้จักไหมอันนี้ยังไม่ฟันธง
จากข้อมูลที่น้องนาริศได้มาก็คือเป็นเหมือนใน
จับได้บ่นะ
เหมือนให้เงินนะ
หน้า อ่า เหมือนในหน้าที่อยู่ในนั้นแล้วพอไม่รู้เรื่องว่าจะไปตรงไหนอะไรยังไง
คิดว่าสิจับได้บ่
ก็คงพาเข้าไป แล้วก็
อืม
ต้องประสาน
บอกว่าชี้ชี้ช่องอยู่ตรงไหนยังไง ก็คงอาจจะมีการตกลงตกลงให้งงให้เงินกันหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ประสานเจ้าหน้าที่ลาวพี่น้อง
เกี่ยวไม่เกี่ยวเพิ่งฟันธงเดี๋ยวรอดูตำรวจก่อนละกันเพราะคดีนี้จะฆ่าคนเดียวหรือมีส่วนเอี่ยวด้วยแต่ที่หมอชิดไปเจอชายชุดดำใส่หน้ากากอนามัย
ใช่ ใช่ก็
และเนี่ยเหมือนกำลังหยิบของ
ก็คือเหมือนเป็นการหยิบเงินให้กับชายคนนี้เพื่อไปซื้อตั๋วโดยสารค่ะ โดยนางจูมเนี่ยจะนั่งรออยู่ที่เก้าอี้ ก็เหมือนอาจจะเป็นนายหน้าขายตั๋วอ่ามาถึงพามานั่งนะ
อืม
เสร็จไม่รู้เรื่องใช่ไหมทำยังไงไปซื้อตั๋วให้ก็อาจจะมีค่า
มันอย่างนั้นจริงเหรอคนเราจะไม่รู้เหรอว่าซื้อตั๋วยังไง
เขาก็เป็นชาวลาวด้วยเออใช่
คนลาวอืม
อาจจะเป็นด้วยความเป็นคนลาวด้วยหรือเปล่า
อ่ะต่อเลยครับภาพวงจรปิดต่อเลยครับ
อ่ะไปต่อเลยก็ได้ค่ะ สองทุ่มยี่สิบเนี่ยนะคะ ก็ผู้ชายคนนี้ก็เอาเงินที่ได้จากนางจูมเนี่ยไปซื้อตั๋วโดยสารนะคะ ซึ่งเป็นช่องที่จะไปช่องเม็กจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ซึ่งนางจูมเนี่ยก็ยืนรออยู่ณจุดนี้นะคะ เพราะเขาคงไม่รู้แหละไปซื้อจุดไหนอะไรยังไง สักพักหนึ่งค่ะ ก็ปรากฏว่าหลังจากที่ซื้อตั๋วได้แล้วนะคะ นี่เขาก็มีการ ถือของไปละพาไปส่งที่บริเวณชานชาลาค่ะ
อ๋อนี่ไงเออมันมีนายหน้าช่วยถืออย่างนี้ด้วยเนาะ
อืม เนี่ยค่ะ
เออ
ซึ่งเวลาสองทุ่มยี่สิบสามนาทีนะคะ เป็นทางเชื่อมผู้โดยสารอาคารผู้โดยสารที่ชานชาลา คราวนี้คงพอส่งถึงคงชี้ช่องแล้วแหละ ผู้ชายในหน้าคนนี้คงบอกว่าเออชานชาลาไปทางนี้นะ พี่เข้าไม่ได้แล้ว ก็จะเห็นนางจูมเดินคนเดียวแล้วค่ะ เพื่อจะมาขึ้นรถโดยสารื
อ ม
ที่จะออกไปที่ช่องเม็กอุบลราชธานีนะคะ แล้วก็ตอนสองทุ่มยี่สิบหกนาทีค่ะ กล้องวงจรปิดที่ชานชาลานะคะ ก็จะเห็นนางจูมเนี่ยเอาของมาขึ้นที่รถทัวร์อันนี้แหละค่ะ แล้วก็ขึ้นไปรถทัวร์ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นไม่นานนะคะ รถทัวร์ก็ออกตอนสองทุ่มสามสิบเอ็ดนาทีเนี่ยค่ะ
ก็ไปแล้ว
วางของแล้วก็พนักงานก็พาขึ้นบนรถเรียบร้อยค่ะ
อ่า ไปพนักงานขายตั๋วเปิดวงจรปิดตอนเขาเดินป้วนเปี้ยนอยู่ในบขสเลยก็ได้นะครับ จุธารักษ์เล่าให้ฟังว่านางจูมมากับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งคาดว่าก็คือพวกหากินในหมอชิดก็คือคอยรับจ้างซื้อตั๋วให้มาซื้อตั๋วตอนสองทุ่มยี่สิบรถออกสองทุ่มครึ่งเป็นรอบสุดท้ายโอ้โหถ้าเมื่อคืนนี้มันช้าไปนะเมย์นะ
พอดี ใช่ค่ะ
มันอาจจะยังหนีออกไม่ได้อะ เพราะศพไปเพิ่งเจอเมื่อวานปรากฏว่ามันช่วงเที่ยวสุดท้ายมันได้จริงๆฮะแล้วตั๋วราคาแปดร้อยโดยผีที่มาซื้อให้เนี่ยก็ยอมรับว่าตกใจเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยรถทัวร์ออกตอนสองโมงครึ่งและเข้าใจว่าไปถึงก็คือช่องเม็กเก้าโมงเช้ายี่สิบเอ็ด
ใช่ ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดคือวันเจอศพ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมเมย์
ใช่ค่ะ
แล้วปรากฏมันไปถึงอุบลเรียบร้อยแล้ววันนั้นตอนที่เจอศพมีเสียงน้องขายตั๋วนะฮะ
ค่ะ
เขาก็มาซื้อตั๋วเฉยๆอะน้อง
ครับ
เขาก็บอกว่าไปช่องเม็ก
อืม
ก็พี่ก็ขายแค่นั้นรู้แต่ว่าค่ารถมันแปดร้อยเก้าสิบหกสองทุ่มครึ่ง
อ๋อแล้วตอนที่เขามานี่คือขอเลือกรอบที่เร็วที่สุดเหรอครับ
คือวันนั้นน่ะคือเที่ยวนั้นเที่ยวสุดท้ายอยู่แล้ว
แล้วเขามาประมาณกี่โมงนะครับพี่
สองทุ่มยี่สิบตอนที่ออกตั๋วสองทุ่มยี่สิบ
อุ้ยอีกสิบนาทีรถออก อืมแล้วท่าทีเขาดูแบบเร่งรีบร้อนรน
ก็เฉยๆก็ปกติเพราะว่าผู้โดยสารนะถ้าเขาไม่มีปฏิกิริยาอะไรให้เราสังเกตเราจะไม่จำผู้โดยสารอยู่แล้วถามพี่ก็จำหน้าเขาไม่ได้นะก็ก็ตกใจอยู่ ว่าพอตำรวจเขามาถามไงมาหาข้อมูลว่าฆ่าคน ตายบอกเอ้า เราก็ตกใจอยู่แหละ
จากหมอชิดเนี่ยไปช่องเม็กเนี่ยใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงเหรอครับพี่
ประมาณสิบถึงสิบเอ็ดชั่วโมงอ่ะ
แปลว่าตั๋วเขาเขาจะถึงกี่โมงเหรอครับ
แปดโมง
แปดโมงเช้า
ถ้าโดยกำหนดนะจะถึงประมาณแปดโมง
ครับอ่าล่าสุดตัดไปที่อุบลเลยก็ได้นะฮะอ่ากลับหน้ากลับเข้ามาตรงนี้ก่อนนะเพราะวันนี้หลังจากเกิดเหตุเรียบร้อยปรากฏว่าเราได้วงจรปิดที่อุบลนะฮะตอนเก้าโมงแปดนาทีนางจูมลงจากบขสมาแล้วอ่าลองดูสิเอ๊ะมันจะมีภาพตอนลงบขสด้านนอกก่อนนะด้านนอกก่อนนะทีมงาน
อืม
ยี่สิบเอ็ดมกรานะยี่สิบเอ็ดมกราอ่านี่ฮะ นี่อ่าโอเคอันนี้แหละ
เก้าโมงแปดนาทีเช้าวันรุ่งขึ้นคือ ยี่สิบเอ็ดมกราค่ะเนี่ยรถทัวร์ที่นางจูมนั่งไปนะคะ
มาแล้วนะฮะ มาจากหมอชิดถึงแล้ว
ถึงที่ช่องเม็กเป็นที่เรียบร้อยอุบลค่ะ
โอ้โหมันเฉียดฉิวจังเลยอะ
มาก
เวลาที่มันไปเหยียบอุบลเนี่ยคือเวลาที่ใกล้จะไปเจอศพ
อืม
โอ้โหแต่อันนี้ไปโทษตำรวจนะเพราะว่าเอาจริงคือกว่าจะเจอศพคือมันข้ามวันแล้วมันใช้เวลาข้ามวันนี่แหละหนี นี่ฮะ ลงแล้วนะฮะ
นี่ก็จะเห็นจูมลงมาแล้วค่ะ แล้วก็มาเอาของเอาของนะคะ
อืม
แล้วหลังจากเอาของเอาของเนี่ยถามว่าเขาไปไหนอะไรยังไง จะมีวินมอเตอร์ไซค์ที่มารับเขาค่ะ ก็คือตอนเก้าโมงแปดนาทีนี่แหละ
นี่ ให้ดูนาทีเลยนะฮะ ฆาตกรโหด นี่ฮะ หนีมาถึงช่องเม็ก แล้วมันจะมีอีกมุมหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวมันจะขึ้นมอเตอร์ไซค์
ใช่ค่ะ ใช่ จะขึ้นมอเตอร์ไซค์ของคุณส้ม
นี่ โดยเบื้องต้นเนี่ยส้มก็เลยขับพาออกจาก
คุณส้ม
โดยเบื้องต้นเนี่ยส้มก็เลยขับพาออกจาก ก็คือ
บขสที่ช่องเม็ก
ศูนย์บขส
จะเห็นขึ้นซ้อนมอเตอร์ไซค์
มาแล้วนะฮะ
ของคุณส้มแล้วค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ออกจากบขส
มันเฉียดฉิวจริงๆฮะ คือถ้าเจอศพเร็วเนี่ยตั้งแต่วันที่ยี่สิบใช่ป่ะหรือตอนแหมมันก็พูดยากเพราะมันฆ่าคือสี่โมงกว่าๆสี่โมงห้าโมงกว่าๆวันที่ยี่สิบถูกป่ะเจอศพคือเช้ายี่สิบเอ็ด
อืม ใช่ อืม
มันฆ่าเสร็จหัวค่ำปุ๊บมันหนีเลย และนี่ฮะคือนาทีมันกำลังจะไปลาวแล้วฮะ
เนี่ยค่ะ
แล้ววันนี้เองเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวลองเพลย์ที่ช่องช่องเมกก่อนที่ท่ารถของอุบลสักนิดหนึ่งเพราะเราไปเจอกับทางด้านของเอ่อน้อยหน่าเป็นพนักงานขายตั๋วด้วยถูกไหมที่ช่องเม็กโดยเบื้องต้นเนี่ยน้อยหน่าเนี่ยช่องเม็กอุบลน้อยหน่าเล่าให้ฟังบอกว่าตอนแรกตัวเองก็ไม่รู้นะฮะว่านางจูมเนี่ยลงมาจากรถที่บริษัทตัวเองทำงานแต่วันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาสอบถามข้อมูลและขอดูวงจรปิดโหตำรวจก็เก่งนะทำไปเล่นไปตำรวจไทยก็อย่าไปว่าเขาเยอะเลยเอาจริงคดีที่เขาแกะรอยไวกว่านักข่าวเลยอะคือเขาปูพรมตั้งแต่รู้ว่าเจอศพอะเขาไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปอุบลเลยปรากฏว่าเพิ่งรู้ว่าเอ้านางจูมนี่คือฆาตกรเห็นบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกเบาะแสตำรวจว่ามันขึ้นรถมอเตอร์ไซค์พี่ส้มไปใช่ไหมเมย์
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าพี่ส้มเนี่ยเอามันไปส่งต่อที่ไหนยอมรับว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเห็นบอกว่าพอรู้ว่าฆาตกรรมคุณป้าอย่างโหดเหี้ยมยอมรับว่าตกใจมากลองฟังเสียงน้อยหนาดูหน่อยฮะ
เก้าโมงสิบนาทีหนูไม่เห็นเขาหนูเห็นแค่ในกล้องมาวันนี้เพิ่งเห็นคือในกล้องคือหน้าตาเขาเคร่งหน้าตาเขาเคร่งเครียดไม่พูดไม่จาดูหน้าตาแบบไม่พูดกับใครเขาก็ขึ้นรถค่ะขึ้นขึ้นรถวินมอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็เอารถวินมอเตอร์ไซค์เขาไปส่งที่หน้าด่าน
อ๋อ เออ อ๋อแสดงว่าเขาก็ต้องไปไป
ค่ะ ไปในหน้าในหน้าด่านค่ะ
อ่า
ไม่ค่ะเพิ่งรู้วันนี้เหมือนกันเพราะว่ามีตำรวจเข้ามาขอดูกล้องแล้วก็ขอดูข้อมูลก็เอาข้อมูลให้
มาถึงเก้าโมงเนาะของเมื่อวาน
ใช่ของเมื่อวานเก้าโมง
คุณผู้ชมครับแล้วล่าสุด
ใช่ไหมลูกใหญ่เหรอ
นะฮะอ่าขอภาพตอนเขาขึ้นรถลุงส้มหน่อยอ่ามาแล้วนะฮะเราโทรศัพท์ไปหาลุงส้มเมถามว่าลุงส้มไปส่งไอ้หมอนไอ้นี่ที่ไหน
ค่ะ นางสาวส้มค่ะ นางสาวส้มนะคะเป็น
เอาไม่ใช่ลุงส้มเหรอเอาเป็นผู้หญิงเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ลุงเป็นผู้หญิง ผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงเหมือนกันเหรอเนี่ยอ่ะ
ใช่อ่ะ นางสาวส้มค่ะ เป็นวินมอเตอร์ไซค์ที่ไปส่งนางจูมเนี่ยนะคะ เล่าว่าเมื่อวานนี้ ยี่สิบเอ็ด มกราคมตอน เก้าโมงเช้า เก้าโมงสิบนาที จูมลงมาจากรถทัวร์แล้วมาเรียกวินของคุณส้มเนี่ยไปส่งที่ด่านช่องเม็ก ซึ่งอยู่ห่างจากตรงจุดนี้ไม่ไกลนะคะ เห็นว่าประมาณ สามร้อย เมตรเท่านั้นเองค่ะ สีหน้าเขาก็ปกติไม่ได้ดูมีท่าทีร้อนรนหรือว่ากังวลอะไรนะคะ มีกระเป๋ามาด้วยหนึ่งใบ แล้วก็บอกสั้นๆว่าเขาจะกลับประเทศลาว แต่ไม่ได้บอกว่ากลับไปที่เมืองไหนนะคะ ทีมข่าวก็คือน้องนัตตี้สังเกต เอ่อได้ถามว่าแล้วเห็นบาดแผลเห็นร่องรอยการต่อสู้อะไรของตัวบนตัวนางจูไหมนะคะ คุณส้มบอกว่าก็ไม่ได้สังเกตขนาดนั้นนะ เพราะตอนนั้นก็รีบเพราะว่ามีลูกค้ารอคิวอยู่หลายคน ก็เลยรีบไปรับไปส่งผู้โดยสารคนนี้พอส่งเสร็จก็รีบกลับมา ก็เลยไม่ทันได้สังเกตค่ะ คือมารู้ตัวอีกทีก็คือฆาตกรผู้ต้องสงสัยที่อาจจะฆ่าป้าหมูหรือเปล่าแกก็ตกใจมีเสียงของคุณส้มนะคะ
อ๋อเขาไม่ได้พูดอะไรเลยค่ะพี่ส่วนมากที่ลงมาจากรถมีแต่คนลาวค่ะทุกคนรู้ว่าต้องไปส่งหน้าด่านทีเดียว
อืม อ๋อเราตอนเราไปส่งเขามีท่าทีปกติไหมหรือเป็นยังไงบ้าง
ปกติค่ะแค่คือแค่แกไม่พูดไม่จากับใครพอลงรถแล้วแกก็จ่ายเงินแกก็ไป
ผู้หญิงคนนั้นเขามีร่องรอยการถูกต่อสู้อะไรอย่างนี้ไหมทำร้ายไหม มีบาดแผลมีอะไรไหมครับ
ผมไม่ได้สังเกตค่ะ
แต่ว่าเราก็ไม่ได้เห็นว่าเขาผิดปกติอะไรเนาะ
ใช่ค่ะแกแค่ลงรถมาก็ก็มาขึ้นรถแล้วก็ไปส่งหน้าด่าน
อืม เขามีถือข้าวของอะไรไหมตัวเองซับ
เขามีเขามีถือกระเป๋าใบหนึ่งค่ะแล้วก็ถุงสีเหลืองถือถือสองข้างถือมือสองข้างค่ะ
โอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวตู้คำกะ
เขาได้บอกไหมว่าจะไปเมืองไหนอะไรยังไงครับ
จะได้ขอตัวจบคลิปบาดนี้พี่น้องเนาะ
ไม่ได้บอกค่ะถามแกก็ไม่พูด
ขอบคุณมาเบิ่งมาชม
อืม
คุณผู้ชมครับและนี่คือตอนที่เราได้วงจรปิดเนี่ยนะฮะที่อย่างที่บอกก็คือส้มใช่ไหม
กันแล้วก็โอ้พี่น้องถือว่า อันตรายเนาะพี่น้องเนาะถือว่าอันตราย ที่คนแบบนี้นี่
ค่ะ
ส้มก็เลยยืนยันว่าณขนาดนี้เขาก็ไม่รู้เรื่องเพราะเขาไปที่ด่าน
เข้าคุกกะ ออกมาก็ก่อเหตุคือเก่า
อืม
เลยเพราะด่านมันอยู่ใกล้มาก
พี่น้องเนาะตามที่เราเบิ่งข่าวก็เห็นกันแหน่ก็มีแต่
ข้ามเรียบร้อยแล้วครับ
คดีแบบนี้นี่ฆ่าประหารเลยพี่น้องเนาะ
และก็ไปลาวเรียบร้อยแล้วครับเปิดภาพที่
ประหารชีวิตไปเลยเนาะพี่น้องถือว่าจิตใจมันบ่มีจิตสำนึก
ที่ที่อุบลไว้ก่อนนะเพราะกำลังจะบอกว่า
มันบ่แม่นคนแหละพี่น้องเนาะ เอาก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณเอฟ
เอ อ
ซี หลายๆที่เข้ามาชมกดไลค์กดแชร์
วันนี้ เราเจอข้อมูลตัวหนึ่งว่านางจูมเนี่ยไม่ธรรมดา
กดติดตามกด Subscribe ให้เนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องสำหรับคลิปนี้ตู้คำคือสิได้ขอตัว
มันเหมือนกับมีอาการแปลกๆ คือเป็นคนเล่นของ
ลาพ่อแม่พี่น้องไปเนาะก็คือสิได้กล่าวคำว่าสำบายดีและสวัสดีครับ
เนื่องจากว่าคุณสุมาลีเนี่ยเล่าให้เราฟัง คุณผู้ชมฮะ